มดน้อยสร้างผลงานมากมายและมดน้อยก็มีความสุขกับงานดีสิงโตที่เป็นหัวหน้าก็รู้สึกแปลกใจเหลือเกินที่มดน้อยทำงานได้ดีโดยที่ไม่ต้องมีการควบคุมสิงโตก็เลยคิดใหม่ทำใหม่โดยใช้แนวคิดว่าขนาดไม่มีหัวหน้าดูแลเนี่ยมดน้อยยังทำงานได้ดีเยี่ยมขนาดนี้แล้วถ้ามีหัวหน้าดูแลล่ะมดน้อยจะต้องทำงานดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย สิงโตจึงปิ๊ง ไอเดียด้วยการจ้างแมลงสาบมาเป็นหัวหน้ามดน้อยและแมลงสาบเนี่ยมีความสามารถมากในเรื่องของการเขียนรายงานแมลงสาบเริ่มด้วยการตั้งระบบเวลาทำงานโดยการตั้งเครื่องตอกบัตรต่อไปนี้ถ้ามดน้อยมาสายแม้แต่นาทีเดียวหักตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและกลับบ้านก่อนไม่ได้หักตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานถ้ามดน้อยจะไปเข้าห้องน้ำจะไปกินข้าวต้องลงชื่อด้วยว่าไปเข้าห้องน้ำตอนกี่โมงและกลับมากี่โมงไปกินข้าวตอนกี่โมงและกลับมากี่โมงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแน่นอนด้วยงานมันมีความยุ่งยากขนาดนี้แมลงสาบก็เลยไปขอร้องสิงโตให้จ้างเลขามาช่วยเขียนมาช่วยพิมพ์รายงานมาช่วยชงกาแฟมาช่วยเดินเอกสารมาช่วยส่งจดหมายและคอยเป็นอีกหนึ่งแรงในการดูแลมดน้อยความจริงก็ใช้คำว่าดูแลไม่ได้หรอกต้องใช้คำว่าจับผิด แมลงสาบจึงจ้างควายมาเป็นเลขาส่วนตัวสิงโตเห็นการรายงานของแมลงสาบแล้วก็ปลื้มใจมากโอ้โหที่ให้รายงานดีเยี่ยมมีการคำนวณแนวโน้มต่างๆจากที่ส่งให้พิจารณาทำให้แมลงสาบได้หน้าไปเต็มๆเลยเมื่อแมลงสาบได้หน้าก็เกิดอาการที่อยากจะทำงานเพื่อพัฒนาออฟฟิศต่อไปแมลงสาบจึงขอซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ติดอินเทอร์เน็ตและเครื่องพิมพ์เพื่อการทำงานให้สิงโต แน่นอนว่าพอมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้แล้วแมลงสาบก็ต้องขอสิงโตจ้างแผนก IT ตามมาเขาจึงจ้างตัวเห็บมาเป็น IT Manager ตัวเห็บก็ของบประมาณเพื่อจ้างลูกมือและอุปกรณ์การซ่อมต่อไป กลับมาที่มดน้อยผู้ซึ่งทำงานหนักแสนหนักทำงานดีแสนดีและมีผลงานอย่างยอดเยี่ยมมาสม่ำเสมอมดน้อยเริ่มที่จะเบื่อระบบงานแบบใหม่มากเพราะว่าระบบงานแบบใหม่นั้นเนี่ยตัวเองไม่มีอิสระจะทำอะไรก็ต้องรายงานตลอดเวลาจะไปเข้าห้องน้ำก็ต้องโดนจับเวลาเป็นนาทีไหนจะต้องเขียนรายงานไหนจะต้องทำงานเอกสารแล้วก็การประชุมที่เสียเวลาสุดๆไปเลยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยตั้งแต่มีคนเหล่านั้นเข้ามาทำไมการทำงานมันถึงน่าเบื่อเช่นนี้นะมดน้อยอุทาน แมลงสาบเห็นมดน้อยทำงานช้าขึ้นทำงานห่วยขึ้นทำงานไม่ได้เรื่องขึ้นเพราะว่าต้องคอยแต่เขียนรายงานแมลงสาบก็เลยปิ๊งไอเดียก็เลยหาหัวหน้าแผนกเนี่ยมาคอยดูแลกำกับมดน้อยอีกทีหนึ่งตำแหน่งนี้ตกเป็นของตัวทาก ตัวทากเป็นบุคลากรที่ทำงานได้เชื่องช้า มากเขาจึงดูเป็นคนที่รอบคอบแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้รอบคอบมันแค่เชื่องช้า มากแล้วก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าแผนกไปพอมีตัวทากเข้ามาทุกอย่างต้องกลายเป็นการทำงานเต็มรูปแบบแผนกของมดน้อยที่ทำงานหนักก็ต้องกลายเป็นแผนกที่มีแต่ความโศกเศร้าไม่มีเสียงหัวเราะทุกคนในแผนกก็หงุดหงิดง่ายหัวเสียง่ายเพราะว่าตัวทากเนี่ยออกกฎมาว่าทุกคนต้องทำงานห้ามพูดห้ามคุยห้ามเล่นตลกกันในออฟฟิศจงเอาเวลาทั้งหมดทุ่มเทให้การทำงานทำงานทำงานและเขียนรายงานรายงานรายงานเมื่อตัวทากได้ทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่ตัวทากก็เลยของบทำการสำรวจทำการศึกษาสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสมแล้วตัวทากก็ประเมินไปยังหัวหน้าว่าแผนกของมดน้อยทำงานได้แย่มากสิงโต เห็นด้วยเต็ม 100% เลยว่าเอ๊ะทำไมนะมดน้อยเนี่ยถึงทำงานได้แย่ลงทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยมดน้อยทำงานได้อย่างดีเยี่ยมอุทิศตัวเพื่อองค์กรอย่างเต็มที่แต่ทำไมตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนทำงานแบบคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีความสุขไม่มีผลงานสิงโตก็เลยจ้างตัวเฮียมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะศึกษาวิธีการเพิ่มผลผลิตและเร่งประสิทธิภาพมดน้อยตัวเฮียสรุปได้อย่างรวดเร็วเลยครับว่าที่แผนกของมดน้อยมีการจ้างคนมากเกินไปเลยทำให้ผลิตผลเนี่ยไม่ค่อยดีประสิทธิภาพก็เลยตกลง โอเคสิงโตเห็นด้วยและสิงโตบอกว่าเราจะยุบแผนกของมดน้อยเนี่ยให้เหลือพนักงานเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเพื่อรีดประสิทธิภาพการทำงานให้มันดีเหมือนเดิมเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตอนนี้แล้วผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะครับว่าตอนเนี้ยท่านผู้ชมเดาออกไหมครับว่าใครจะเป็นคนที่ถูกไล่ออกจากงาน เฉลย มดน้อยถูกสิงโตไล่ออกจากงานครับเพราะตัวเฮียบอกว่า